สวัสดีครับ วันสงกรานต์เราไม่ได้ไปไหน นะ อยู่แฟลต เหมือนเดิม แต่ว่า เรามีอาหารมาแบ่งปันให้กับ น้องๆปลานะที่อยู่ในคลอง ไปดูว่าอาหาร ที่น้าเล็กเตรียมมามันคืออะไร เนี่ย ก็คือข้าวที่อยู่ ก้นหม้อนี่แหละนะ เรากินไม่หมดนะ ก็แบ่งปันให้ปลาที่อยู่ในคลอง โน่นโน่นโน่นนะน้องมาทักทายละ นะ มาทักทายกันแล้ว คงหิวแล้วสิ เดี๋ยว ลองให้กับมือดูสิจะมากินหรือเปล่ามา นี่ อย่างนี้เลย เอามาเข้ามาเลย ดูสิ แกจะกล้ากินป่ะ เนี่ยเอียงตัวมาแล้วนาน โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเพลินเลย อ้าว เนี่ย นี่แหละความสุขของเรา เนี่ย ตัวเขาแบนเขาต้องเอียงตัวมานะ เพราะไม่งั้นก็ติดพื้น อ่ะ นี่แหละ ก็ เป็นความสุขของเรา เนี่ยแบ่งอาหารให้ปลา ก็ เป็นการทำบุญฮะนะ เนี่ยทำบุญวันสงกรานต์ โน่นฮะมากันเยอะละ โดยเฉพาะเจ้าปลาตะเพียนฮะมาทีไรก็น้ำขุ่นทุกที ไม่เหมือนปลาแรดครับปลาแรดเขาค่อยๆกินนะ แต่ปลาตะเพียนนี่โฉบ ดูฮะ มัน โฉบไปซะงั้น โยนให้ฝั่งนู้นเลย ข้าวที่อยู่ เหลือในหม้อนะก็มาแบ่งปันฮะ เดี๋ยวดูเขามากินกัน โน่นนะ โฉบไปโฉบมาโฉบเร็วมาก โน่นนะปลาแรดมาละ ปลาแรดเนี่ยกินอย่างแบบ มีมารยาทอ่ะ ไม่เหมือนเจ้าปลาตะเพียนเนี่ย โฉบแวบโฉบแวบน้ำขุ่นหมดเลย นี่แหละคือความสุขของน้าเล็กนะ เรามีเศษอาหารมีอะไรเราก็มาแบ่งปันให้ ปลาที่อยู่ในคลองนะ เราดูแล้วมันก็เพลิดเพลินและมีความสุข สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ